เปลือกส้มโอที่มีรสชาติขมๆนะคะเพื่อนๆสามารถนำมาทำเป็นขนมหวานได้ค่ะ วันนี้นะคะจอยเดินทางมายังอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาค่ะ อยู่ที่บ้านวันดีขนมพื้นบ้านค่ะ เดี๋ยวจอยจะพาทุกคนนะคะ ไปเล่วิธีการแปรรูปเปลือกส้มโอที่มันขมๆมาค่ะ ให้เป็นขนมหวานกันค่ะ
สวัสดีค่ะ จอยมาแล้วกะเสียงแจวแจวมาแต่ไกลค่ะ วันนี้นะคะ จอยจะพาเพื่อนๆเดินทางไปยังบ้านวันดีขนมพื้นบ้านอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลากันค่ะ วันนี้จอยจะพาทุกคนนะคะ ไปแปรรูปส้มโอค่ะทุกคนเนอะง่ายส้มโอนี่ค่ะทุกคนค่ะสามารถนำมาทำเป็นขนมหวานได้โดยเฉพาะเปลือกส้มโอค่ะทุกคนเออหลังจากที่เราได้ส้มโอมาแล้วนะคะแม้วันนี้นะคะ ก็จะมาปอกเอาเฉพาะเปลือกส้มโอค่ะทุกคนค่ะเปลือกของส้มโอที่จะนำมาทำเป็นขนมหวานนะคะ สามารถทำได้ทุกสายพันธุ์ส้มโอค่ะหลังจากที่เราได้ส้มโอมาแล้วนะคะ เราจะปอกเอาเฉพาะเปลือกค่ะทุกคน เมื่อเราปอกเปลือกออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็มาทำการปอกผิวนอกผิวที่ว่าสีเขียวเขียวนั่นแหละค่ะปอกไปเรื่อยๆค่ะ ปอกไปให้หมดให้เหลือเฉพาะผิวขาวๆเนื้อขาวๆที่อยู่ด้านในค่ะทุกคนคะเราจะเอาเนื้อสีเขียวๆนี้ออกให้หมดเลยค่ะเพราะว่าเนื้อสีเขียวๆนี้นะคะ มันจะทำให้มีรสชาติขมค่ะทุกคนเออที่สำคัญนะคะ
แล้ว
ตัวผิวสีเขียวๆนี้นะคะ จะทำให้ขนมนะคะมีความแข็งค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเอาเฉพาะเนื้อสีขาวๆที่อยู่ด้านใน เมื่อเราได้ผิวขาวๆหรือว่าเนื้อขาวๆมาแล้วนะคะ ให้มาหั่นเป็นชิ้นพอประมาณค่ะทุกคนค่ะ
หลัง
จากนั้นก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วไปแช่น้ำเกลือทิ้งไว้1คืนค่ะเพื่อนๆค่ะสาเหตุที่เราต้องแช่น้ำเกลือนะคะน้ำเกลือจะช่วยเอาความข้มของผิวส้มโอหรือว่าเนื้อส้มโอออกค่ะเพราะว่าเราแช่ส้มโอกับน้ำเกลือทิ้งไว้1คืนแล้วนะคะ
พ่อ
พอรุ่งเช้าอีกวันหนึ่งก็นำเนี่ยค่ะเนื้อส้มโอนี่แหละค่ะมันล้างแล้วมาย่ำล้างแล้วก็ย่ำย่ำให้มันแห้งให้สนิทเพื่อที่จะให้ความข้มของส้มโอเนี่ยค่ะ ออกไปหมดย่ำแล้วย่ำแล้วล้างแล้วล้างแล้วค่ะทุกคนค่ะพยายามล้างให้ละลายน้ำและที่สำคัญพยายามบีบให้มันแห้งให้ที่สุดค่ะทุกคนเนอะยังไม่หมดขั้นตอนของการกำจัดความข้มของเปลือกส้มโอนะคะหลังจากที่ว่าเราล้างเราย่ำแล้วนะคะ ทีนี้นำมาต้มค่ะทุกคนค่ะต้มจนว่าเนื้อส้มโอนี่เป็นแก้วเป็นคือว่าเป็นเนื้อใสๆอะค่ะเพื่อนๆค่ะต้มไปเรื่อยๆค่ะทุกคนค่ะให้พยายามสังเกตเนื้อส้มโอ ให้เนื้อส้มโอมีลักษณะที่ว่าใสเหมือนแก้วค่ะทุกคนค่ะสาเหตุที่เราต้องมาต้มนะคะเพื่อที่จะให้ความข้มในผิวส้มโอ หรือว่าที่เปลือกส้มโอนี่ค่ะ ออกไปให้หมด เพราะว่าเปลือกส้มโอจะมีความข้มอยู่ในตัว การที่จะมาทำเป็นขนมนะคะ เราต้องขจัดความข้มเนี่ยค่ะ ออกไปหมดก่อนไม่เช่นนั้นเวลากินมันจะมีข้มติดอยู่ที่ปลายลิ้นหลังจากที่เราต้มจนว่าเนื้อเป็นแก้วเนื้อใสแล้วนะคะนำมาล้างน้ำอีกที่ค่ะทุกคนคะล้างน้ำแช่น้ำไว้ให้หมดความร้อนพอหลังจากที่ว่ามันหายร้อนแล้วนำมาบีบนำมาย่ำนำมาล้างล้างแล้วล้างแล้วบีบแล้วบีบแล้วเหมือนเดิมค่ะทุกคนคะ บีบจนว่ามันรู้สึกว่ามันไม่ขมแล้ว เพราะว่าเราล้างไปนะคะ บีบไปก็นำมาชิมค่ะ ชิมแล ถ้าเกิดไม่ขมแล้วถือว่าได้ค่ะทุกคน เมื่อเราล้างเราบีบเสร็จแล้ว พอเราชิมแล้วไม่มีรสชาติขมนะคะ ทีนี้ให้นำน้ำตาลนะคะ กับน้ำมาผสมกัน ใส่ใบเตยไปสักนิดกันค่ะทุกคนค่ะ เพื่อให้มีกลิ่นของใบเตย หลังจากนั้นนำเนื้อส้มโอที่เราล้างแล้วบีบแล้วมาใส่ค่ะทีนี้ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ หรือว่าตั้งไปเรื่อยๆ ให้มันเดือดปลุกๆๆๆๆ พลิกไปพลิกมา กวนไปกวนมาจนน้ำตาลนะคะละลายแล้วก็คือเคลือบเนื้อส้มโอค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ คือขนมเปลือกส้มโอเชื่อมค่ะทุกคน รับประกันว่าอร่อย เพื่อนๆ ลองชิมแลได้ แล้วนี่ก็คือหน้าตาของเปลือกส้มโอเชื่อมค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ขนมเปลือกส้มโอเชื่อมนะคะ จะมีรสชาติออกไปโทนหวานค่ะทุกคน สำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะคะ ที่สนใจอยากกินขนมเปลือกส้มโอเชื่อมนะคะ หรือว่าจะเป็นขนมพื้นบ้านอื่นๆ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนมคอเป็ด ขนมดู ขนมกายศาสตร์ ข้าวตู ข้าวพอง ข้าวเหนียวกวน กะละแม หรือว่าจะเป็นขนมเม็ดหัวครกก็มีค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้นะคะ เป็นโรงงานผลิตขนมพื้นบ้านที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสงขลาค่ะ แล้วยังเปิดให้เป็นศูนย์เรียนรู้กันเกี่ยวกับขนมพื้นบ้านค่ะ เพื่อนๆ คนไหนสนใจอยากมีอาชีพเสริมมากันได้ค่ะ ที่บ้านวันดีขนมพื้นบ้าน อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา มีให้ครบจบที่เดียวค่ะทุกคน